อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะทางรัฐบาลค่ะก็ได้ออกมาช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยที่ผ่านมานะคะที่กำลังเกิดอุทกภัยภัยพิบัติอยู่ขณะนี้นะคะโดยมีการออกหกมาตรการเยียวยาน้ำท่วมค่ะมีอะไรมั่งนะคะ
ค่ะ อืม
อันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะมีงบประมาณเยียวยามาให้ทั้งหมดเนี่ย สามพัน ว่าล้านบาทค่ะพี่ออม
ค่ะ
แล้วก็สำหรับบ้านเรือนที่เสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยค่ะก็จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาทแล้วก็มีการช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ะโดยที่จะไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟเดือนกันยายนนี้นะแล้วก็เดือนเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนตุลา
ค่ะ
ก็อ่ะเดือนหน้าเดือนหน้าก็จะมีการลด
เดือนหน้า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะแล้วก็มีการลดขั้นตอนยื่นเอกสารรับเงินเยียวยาการเร่งหารือกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงแก้ไขปัญหาน้ำรวมกันแล้วก็การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการวิเคราะห์รายงานน้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่ทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศนะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดผันพรื้นะว่าอีวันไหนเป็นผันพรื้ก็จะเอามาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะ
ค่ะ อืมหกมาตรการที่ท่านนายกก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ